สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันคือเก่าครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาขอหวยลาวครับผม
มื้อนี้ มาขอหวยลาวต้นบกเนาะค่ะเนาะ
อยู่ต้นบก คือเก่าครับผมนะครับ
หม่องเก่าค่ะ
หลังจากบ่ได้ขอมานี่กะ
อาทิตย์หนึ่ง
สองงวดแล้วครับผม พี่น้องเพิ่นกะอยากให้มาขออยู่หม้องเก่าครับผมนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ได้โชคจาก ต้นบกนะครับเพิ่นก็เห็น เพิ่นก็เลยอยากให้มาขออยู่กกบกนะครับเนาะ วันนี้ก็เลย พาเพิ่นมาครับผม เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดเห็นตัวใดก็ คอมเมนต์ไว้ครับผมนะครับ เพื่อคนอื่นเขาบ่เห็นนำเนาะครับเนาะ ก็สิได้มีโชคมีลาภนำกันครับ
มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ
ได้ก็ได้นำกันเนาะครับเนาะ
ใส่ละเอามาหมอแวะ
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับ
เห็นอยู่บ่
พี่น้องเห็นตัวใดนะครับก็คอมเมนต์นะครับ
เอามาตัวนี้
เบิ่งในคลิปกับเบิ่ง
นี่เด้อนี่เด้อนี่
ของจริงกับเห็นบ่คือกันดอกครับพี่น้อง
อันนี้เนี่ยครับ
ฮะ
เห็นแล้วบ่
ไฟก็บ่แจ้งเด้อครับเด้อนะครับขอโทษหลายๆ
เห็นบ่
ตัวใดล่ะนี่
นี่นี่ เห็นนี่อย่าง52เนาะค่ะเนาะ
ใส่โอ้นี่
นี่นะนี่52เนาะค่ะเนาะ
52
นี่แม่นสิมาออกตัวเก่าบ่ตัวขออยู่เที่ยง
52 ครับพี่น้องครับ เอานะครับ เห็นคือกันบ่ครับผม52เนาะอยู่เทิงก็52นั่น
ใส่ตัวเทิงบ่ เห็น52 บ่
อยู่เทิงก็52
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อมักก็ตามเด้อค่ะบ่มักก็ผ่านค่ะ
ถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มันก็มีงวดเข้างวดบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ
มีงวดเข้างวดบ่เข้านะครับ เข้าคุงวดหลายก็ บ่คือปานใดล่ะครับผมนะครับ มีงวดเข้างวดบ่เข้าครับผม มีสองอย่างครับบ่ได้ก็เสียแค่นั้นล่ะครับผม ที่เข้าคุงวดหลายก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ
มันก็เป็นให้แค่แนวทางให้คำนวณน้อยลงเนาะค่ะคันพ่อใหญ่เพิ่นให้ก็ เห็นงามๆนี่ล่ะค่ะ
เป็นแค่แนวทางเนาะครับก็เบิ่งเป็นแค่แนวทางครับผม บางคนเพิ่นก็เข้าใจอยู่ครับผมนะครับผู้ลางคนก็บ่เข้าใจเด้อครับพี่น้อง
บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะครับเนาะ
ผู้ลางคนคอมเมนต์ด่าซ้ำนะครับคันเลขบ่ถูก ใครแน่แต่เลขถูกเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเลขบ่ถูกนี่ซ้ำเติมเราซ้ำเนาะ เบิ่งคอมเมนต์ว่าเนาะครับ ผู้ลางคนก็คอมเมนต์ผู้ลางคนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจดีอยู่ครับผมนะครับเพิ่นเข้าใจเนาะครับเนาะ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เพิ่นก็บอกให้เฮ็ดคลิปจั่งซี้ต่อๆไปอยู่ครับผมนะครับ
เอาขึ้นเทิงๆแหน่ให้เพิ่นเห็นนี่คักแม่นคือกันกับเราบ่
ผู้ลางคนก็คอมเมนต์ บ่ดีปานใดเด้อครับผม
เห็นคือกันบ่น้อค่ะน้อ อิหยังตัวหยังเด้อตัวนี้ 7หยัง 27บ่ 27เนาะ แม่นบ่
27 27นำเด้อพี่น้องเด้อ
27เด้อค่ะ เห็น25กับ72นะมานี่กล้องมาใส่นี่ ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่เบิ่งคือกันบ่
เห็นบ่
52เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เบิ่งเป็น52เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเบิ่งเป็น52นี่ค่ะ นี่เด้อไฟออกเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนำครับผม มื้ออื่นนี่ก็มีโชคมีลาภนำกันครับ ขอให้พี่น้องเห็น ชัดๆแล้วเด้อครับเด้อเห็นตัว ตรงๆโลด มื้ออื่นนี่
มองนี่บ่มองใดที่ว่า6 9เนาะที่ตัวเห็นเนาะไม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่ยามมาเบิ่ง
ไส
ยามมาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่6 9
ใส่ละ6 9เฮา
เห็นบ่
หยังน้อนี่เนาะตัวน้อยๆเดี๋ยวๆ
เบิ่งตัวน้อยๆซุ่ม
ซูมเบิ่งดูเลขอิหยังนี่ห้วย โอ้ยคักเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นละบัดนี้
อิหยังล่ะคะ
บ่50ก็56เด้อ ตัวน้อยๆนี่
ตัวน้อยๆงามหลาย
บ่50 ก็ 56 ครับผมนี่
50 กับ 56 ครับ
นี่น้อยๆนี่ เอาคือละบัดนี้50กับ56ได้แล้ว พี่น้อง
อิหยังล่ะ
เห็น3ตัวได้บัดอยู่ไสล่ะบัด
มือบังบ่
กล้องคือเป็นจั่งซี้บัดนี้ โอ้ยเห็น3ตัวได้พี่น้องว่าหั่นนี่
ซูมคักบ่
นี่อยู่ใต้นี่อยู่ใต้อัน50นี่
เอา ตัวใดล่ะเห็นตัวใด
506
506บ่
กล้องมั่วเด้บัดนี้ซูมเข้าใกล้ๆกล้องคือมั่ววะ
แม่นแล้วนี่
คือแม่นล่ะบ่นี่ นี่3ตัวนี่แม่น
เป็นแม่นเพิ่นบ่ให้เห็นชัดบ่
เพิ่นบ่ให้เห็นบ่506ครับพี่น้อง นี่อยู่ใต้กับเลข50กับ56นี่ นี่ 506
เห็นแต่เห็น6 เด้อแต่เราเห็น6เนาะ
เอาเขียนไว้เพิ่นแหน่
506บ่
นี่
เอาปากกามาติดแหน่
บ่ เลข0กับเลข6นี่เป็นได้สองอย่างนี่เอ้ยสองอย่าง50 56นี่ แต่ว่าอยู่3ตัวนี่แม่นคักๆนี่506
เห็นหยังก็25เนาะ
50 56
25
เห็นอีหลีเด้พี่น้องนี่
27 50บ่
50 56
56เนาะ
แล้ว506นี่3ตัวนี่โอ้ย
506ว่าซั่น
เห็น 3ตัวอีหลีครับพี่น้อง
อ้าว
เอานะครับเป็นแนวทางเด้อครับเด้อนี่ เอามาเบิ่งนำกันครับ เอาหันมา หันมาครับ นี่เด้อครับเด้อ 2527 5056ครับ แล้วก็เลข3ตัวที่ผมเห็นนะครับ506ครับผม เนาะ
ค่ะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับผมเบิ่งเป็นแนวทางครับ
มากก็ตามเด้อค่ะ มากก็ตามบ่มากก็ผ่านค่ะ
ครับผมมื้ออื่นนี่ก็ขอให้เข้าเด้อครับเด้อขอให้มาเด้อครับนี่ ขอให้มาตรงๆโลด พอได้พี่น้อง ได้โชคได้ลาภนำกันสู่ผู้สู่คนครับผมนะครับ จังใดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับเนาะ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลืมเพิ่นเบิ่งเลขธูปตัวนี้โอ้เดี๋ยวนะ
ใช่ล่ะ
ลืมเลขธูปพี่น้องเอ้ย627เด้อเลขธูปครับผม เอานะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เอาออกในที่ละมาเออ627เนาะเลขถูกโอ้ยลืม ให้เพิ่นเบิ่งตัวละ
เอา